ท่านประธานที่เคารพ กับผมประยุทธ์ ศิริพานิชย์บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ผมต้องกราบเรียนท่านประธานว่ากับผมชมเชยคุณผลิตวัชรศิลป์ที่มีความตั้งใจในการแก้ไข ร่างข้อบังคับดังกล่าวซึ่ง มีตั้งแต่ปีหกสาม หลายประการหลายข้อกฎหมายหลายความจำเป็นในการที่มี บทเฉพาะกาล ซึ่งล่วงพ้นไปแล้วจำเป็นจะต้องแก้ไขเพราะว่า ร่างเดิมก็มีอยู่ ในข้อบังคับ แต่ถ้าติดอยู่อย่างนี้มันก็ไม่มีผลใช้บังคับแต่ประการใด แต่ผมกราบเรียนท่านประธานว่าหลายประการที่ผม จะต้องขอร้อง ท่านสมาชิกผู้มีเกียรติ ขอว่า หนึ่ง อย่าอภิปรายในทำนองว่าเอาประชาชนเป็นตัวประกัน เรามีเหตุมีผลว่ากันไป ถ้าเรารับหลักการตั้งกรรมาธิการเข้าไปแก้ไขในคณะกรรมาธิการก็เป็นเรื่องสง่างามตามกระบวนการตรากฎหมายทั่วไป หลักการที่สอง ผมกราบเรียนท่านประธานว่าเสียดาย ที่ไม่มีโอกาสที่คุยกับ ผู้เสนอร่างคือ ท่านผลิต ที่เสียดายอย่างมากคือมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดวงเล็บสามของรัฐธรรมนูญในกรณีที่กรรมาธิการที่เกิดขึ้น เป็นกรรมาธิการร่วมกัน ระหว่างสองสภา เราเคยทำงานมีปัญหา พอทำงานแล้วนี่จะสงวนความเห็น สงวนคำแปลยติหรือจะแสดงออกอย่างใดอย่างหนึ่ง มันเป็นไปไม่ได้มันพบทางตัน ตันจนกระทั่งเรียกว่ายับยั้งตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดที่มันเกิดขึ้นจาก วงเล็บสามของมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดต้องรอหนึ่งร้อยแปดสิบวันโดยที่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย นั่นคือเสียดายจริงๆ ถ้าจะแทรกหลังหลังจากรับหลักการไปแล้วผมก็ไม่สามารถที่จะแทรกตรงไหนได้ผมก็ดู ท่านประธานครับ แต่สิ่งที่เป็นห่วงเป็นใย ที่ความคิดของผมอาจจะไม่สอดคล้องกับผู้เสนอร่าง ประการที่หนึ่ง ในข้อบังคับข้อ เจ็ดสิบเก้า ตามที่ท่านตัดคำว่า ในวงเล็บ สี่ของข้อบังคับข้อเจ็ดสิบเก้าขาดจากการเป็นสมาชิก ขาดจากสมาชิกภาพแห่งสภาที่ตนเป็นสมาชิก ท่านประธานครับ การเป็นกรรมาธิการเนี่ยมันมาได้หลายสัดส่วน กรรมาธิการที่มาจากสังกัดพรรคการเมืองก็มาตามสัดส่วนตามรัฐธรรมนูญที่บัง บังคับไว้ เมื่อสมาชิกท่านใดขาดจากการเป็นสมาชิกภาพของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง ย่อม ทำให้เกิด ความสมบูรณ์ไม่เพียงพอกับ การที่จะดำรงตำแหน่งกรรมาธิการต่อไป เพราะท่านมาในฐานะพรรคกออย่างนี้เป็นต้นแต่ท่านขาด มันก็ไม่สามารถที่จะดำรงตำแหน่งต่อไปได้ ส่วนที่สอง ท่านแก้ไขข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสามนี่เป็น สิ่งที่เป็นหัวใจจริงๆท่านประธานครับขบวนการตรากฎหมายท่านสมาชิกไม่ว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภา ก็ย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ในกรณีที่เรามาร่วมกันตรากฎหมายไม่ว่ากฎหมายธรรมดากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญหรือการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุด กระผมไม่ได้พูดถึงพาดพิงว่าที่ท่านยกตัวอย่างในกรในขอซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญมา ท่านก็สามารถยกได้การที่ท่านจะเข้ามาไม่ได้หมายความว่าจะเป็นหนึ่งในสี่สิบห้าคน ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ท่านประธานครับการที่จะให้ บุคคลภายนอกเข้ามาแก้ไข ในเรื่องกฎหมายสูงสุดนั้น จะต้องคิดให้รอบคอบกับผมไม่ตำหนิ แนวคิดเหรียญสองหน้ามีได้เสมอ ประการที่สามที่กับผม อยากจะขอทักท้วง ในการที่ท่านเขียนเพิ่มเติม ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสามทับหนึ่ง ท่านประธานครับ ในกรณีที่ผมได้กล่าว ไปแล้วว่าไม่ว่าสสหรือสวย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย กระผมไม่ได้ดูแคลนประชาชนทั่วไปซึ่งท่านอาจจะมีความรู้มากกว่าผม มากกว่าใครหลายท่านอยู่ในนี้ก็ได้ แต่ การได้รับฉันทานุมัติมาทำหน้าที่ในการออกกฎหมาย ไม่ว่ากฎหมายธรรมดากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญและรวมทั้งกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดซึ่งผมจะต้อง รับอาณัติสัญญาณตรงนั้นมาจากประชาชนเช่นกัน เพราะฉะนั้นกับผมก็ขอท้วงติง ถ้าหากรับหลักการไปแล้ว ก็ควรที่จะแก้ไขปรับปรุงในส่วนที่ พอ เกิดสภาพที่ดีงามในการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไป ผมก็ฝากกรรมาธิการ ที่จะเป็นเอาไว้ แล้วผมก็ก้ำกึ่งผมกราบเรียนท่านประธานว่าผมก้ำกึ่ง ในการรับหรือไม่รับ เพราะการรับ ผมก็คิดว่าไปแก้ไขได้การไม่รับ ผมก็คิดว่าร่างข้อบังคับ ตั้งแต่ปีหกสามมันใช้เวลาช้านานไปแล้วมันจะต้องการสังคายนาหลาย สิ่งหลายประการหลายข้อในการที่จะบังคับใช้ในการประชุมร่วมต่อไปครับท่านประธาน